พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ เห็นไหมครับว่ามันคือความชั่วร้ายของผู้บริหารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่ทำกันโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายโดยคิดว่าตัวเองเนี่ยตรวจคนอื่นมาเยอะไม่มีใครกล้าตรวจสตง.เพราะกำความลับของทุกหน่วยงานทั่วประเทศ วันนี้แผ่นดินพิโรธกฎแห่งกรรมมีจริง อัจฉริยะเป็นคนที่เกาะติดเรื่องนี้ ไม่ปล่อย สืบสวนสอบสวนทางลับสืบสวนสอบสวนโดย นำพยานหลักฐานเข้ามาสู่สำนวนการสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษและก็สน.บางซื่อกองบัญชาการตำรวจนครบาล ผมดำเนินคดีหมดนะ ทั้ง DSI ทั้งอะไรผมมีเอกสารดำเนินคดีหมด นะครับทุกฉบับนะ พวกนี้มีตราครุฑหมด ตราครุฑพวกนี้คือ รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดี ผมไม่ได้พูดอย่างเดียว ผมไม่ใช่เหมือนคนอื่นเอาแต่พูดแต่ผมดำเนินคดีแม่งทุกคนที่มันทุจริตชั่วช้าสามานในการเอาคนบริสุทธิ์ ไปตายอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคารสตง.นับร้อยศพ คนร้อยศพผู้บริสุทธิ์ที่เป็นชาวบ้านหาเช้ากินค่ำหยาดเหงื่อแรงงานต้องได้รับความเป็นธรรมเอาคนพวกเหี้ยพวกนี้มาลงโทษตามกฎหมายกระบินบ้านกระบินเมืองให้หมดทุกคน ต่อให้มันเป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้ว่าสตง.ก็ต้องเอามาติดคุกติดตารางต่อให้เป็นประธานคตง.เป็นลูกหลานของตระกูลไหนก็ตามแต่เป็นยศขนาดไหนก็แล้วแต่เป็นพลเอกพลโทก็ต้องเอาแม่งมาดำเนินคดีให้หมด คุณจะเป็นพันตำรวจเอกจะเป็นรองผู้การเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการฮั้วก็ต้องเอาแม่งมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ วิศวกรที่ไม่ได้มีคุณสมบัติในการเป็นวิศวกรที่ปรึกษา มึงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองอาญาแผ่นดินให้หมด คนพวกนี้ เก็บไว้ก็รกแผ่นดิน เอาไปไว้อยู่ใน แดน5ดีกว่า นะเอาไปอยู่แดน5โทษจำคุกตลอดชีวิตต้องไปอยู่แดน5หรือไปอยู่เรือนจำบางขวางให้หมด เมื่อคุณ ทำชีวิตคนบริสุทธิ์ ตายเป็นร้อยศพ เอาผู้บริสุทธิ์ เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันของพวกคุณที่ได้เงินทอน บริษัทไชน่านัมเบอร์ 10 บอกผมเองว่าจ่ายเงินให้กับวิศวกรควบคุมงาน100 ล้านบาท100 ล้านบาทมีเงินทอนให้กับวิศวกรควบคุมงาน แล้วเงินทอนเนี่ยให้กับใครเดี๋ยวดีไอเขารับข้อมูลออกไปแล้ว ก็ไปสืบสวนต่อ คนที่มาคุยกับผมคือผู้จัดการโครงการของไชน่านัมเบอร์ 10 แล้วก็ เป็นเลขาของผู้จัดการโครงการไชน่านัมเบอร์ 10 ที่มาคุยกับผมที่ฟาร์มสเต็กโชคชัยฝั่งผมมีพยาน4ปากฝั่งนู้นมี2ปากที่มาเปิดเผยความจริงผมทราบว่ามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะหรือเรียกว่าเงินทอน แลกกับการเปลี่ยนสเปคงานเปลี่ยนกับการควบคุมงานโดย เอาวิศวกรปลอมๆ ฟรีแลนซ์ หรือปลอมลายเซ็นวิศวกรมาควบคุมงานเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรมาพาร์ทไทม์พี่น้องประชาชนคนในประเทศ วิศวกร51คนมาระบบพาร์ทไทม์ไม่ใช่มาระบบ full-time หรือมาระบบเป็นพนักงานของบริษัทนั้นๆที่มาเป็นคนควบคุมงาน บางคนบอกเหมือนนายสมเกียรติที่บอกถูกปลอมลายเซ็น ผมไม่เคยทำอาชีพนี้มาเลย20ปีแล้วไม่เคยมาสำนักงานสตง.แม้แต่วันเดียวและจะเป็นวิศวกรควบคุมงานของบริษัท PN Synchronize ได้อย่างไร เอาสิพี่น้องประชาชน วิศวกรระดับวุฒิโยธาต้องมาควบคุมงานของ PN Synchronize ที่หน้างานสตง.กับยืนยันต่อพนักงานสอบสวนต่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องและก็คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนพิเศษว่าไม่เคยมาอยู่หน้าอาคารสตง.แม้แต่วันเดียวแล้วก็ไม่เคยควบคุมงานมาแล้ว20ปีเนื่องจากตัวเองมีอายุมากแล้วถึง85ปี พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มันอัปยศไหมครับคดีนี้ ท่านนั้นยังไม่พอพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ทุกคนออกมาบอกว่าสตง.บริสุทธิ์ผุดพอง กล้าดีเบตกับผมไหมผู้ว่าสตง.รองผู้ว่าสตง.ประธานกตง.เอาไอ้พันตำรวจเอกวริศผลมาด้วยก็ได้ที่เป็นหน้าห้องของประธานกตง.นะ ที่เป็นญาติฝ่ายเมียของประธานกตง.เนี่ย นะเอามาดีเบตกับผมไหม รายการไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาทีมงานผมเนี่ย มาดีเบตแข่งเลย ให้รายการไหนจัดสักทีเอาไหม เรามาปะฉะด่ากันสักยกเลยผมเป็นวิศวกรโยธามา36ปีนะ ผมว่าผมไม่น้อยหน้าใครในแผ่นดินเรื่องโยธาเพราะว่าผมจบด้านวิศวกรรมโยธามาโดยตรงเหมือนกัน อันนี้คือเข้าทางตีนผมอะเพราะผมจะเป็นคนที่แม่นเรื่องโยธาอยู่แล้ว เรามาเล่าสู่กันฟังอีก สเปค <coughs> ที่มีการระบุไว้ในรายการประกอบแบบ ผู้รับเหมา ของจอยเวนเจอร์ระหว่างอิตาเลียนไทยกับไชน่า จะต้องส่งวัสดุก่อสร้าง ทุกชนิด ให้กับวิศวกรที่ปรึกษาก่อน ผมพูดถึงเหล็กเส้นเลย เหล็กเส้น ทุกชนิดจะต้องผ่านวิศวกรที่ปรึกษา ปุ๊บโดยการสุ่มเก็บตัวอย่าง100เส้นต่อ1ตัวอย่าง ก็คือ1เส้นเนี่ยจาก100เส้นเนี่ยมัดหนึ่งเนี่ยมัด100เส้นเนี่ยดึงออกมา1เส้นแล้วตัดท่อนละเม็ดท่อนละเม็ดเนี่ยจะ3ท่อนหรือ6ท่อนกันแล้วแต่ส่งไปตรวจที่สถาบันเพื่อทดสอบหาค่า tension แรงดึงของเหล็ก คอนกรีตก็ต้องเก็บตัวอย่าง 7 วัน 14 วัน 28 วัน เพื่อหา ค่ากำลังอัดคอนกรีตว่าได้ตามสเปคไหม280 KSC ไหมผ่าน280 KSC ไหม350 KSC ไหม500 KSC ไหมแต่พี่น้องประชาชนครับ ผมเห็นแค่350 KSC ยังไม่เห็น500 KSC ในหนังสือที่มีการตรวจคุณสมบัติ เหล็ก คุณจะไปโทษซิงเกิลหยวนโทษทาทาสตีลหรือโทษใครไม่ได้เพราะเหล็กทั้งหมด ของโครงการนี้ผ่านการอนุมัติตรวจสอบจากบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาบริษัทผู้ออกแบบบริษัท ผู้คำนวณโครงสร้างและก็ คณะกรรมการตรวจการจ้างที่มีรองผู้ว่าสตง.เป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างอนุมัติให้นำเหล็กของ ทั้งหมดมา ใช้ในโครงการนี้ได้ พี่น้องประชาชนครับ ผมอยากจะถามทุกคนนะครับว่า วันนี้นะ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปิดได้ไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
มันก็ยังเหมือนกัน
ปิดยังไง นั่นไหน ปิดยังไง ต้องเอาออกก่อน
ไปไหม
แป๊บนึง
ออกให้เขาออก
อ่ะ ต่อครับ นะครับพอดีน้องเข้ามา ในกลุ่ม
ไม่ใช่เป็นอะไร
นี่นะครับแป๊บ
มันไม่ใช่ยังไง
ยกเลิกยังไง
ปิดเลยปิด เข้าไป
เป็นไม่ได้เดี๋ยว ต่อ
มาได้
นะครับแป๊บนึงนะครับ เนี่ย ไม่ได้ นี่จะปิดยังไงเนาะ ต้องยกเลิกอ่ะ
อยู่ดีมาต้องลง
เห็นนะครับ นิดนึง โอเคได้แล้ว ต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ อาคารสตงเนี่ย จะไปโทษ บริษัทขายวัสดุไม่ได้เลย ผมก็แปลกใจนะ ที่วันนี้เนี่ย ผมก็ได้คุยกับเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับว่าการที่จะเอาผิดผลิตภัณฑ์เนี่ยผมว่ามันต้องชัดแจ้งนะ เพราะไม่นั้นไม่เกิดความเป็นธรรมต่อ คนที่ขายวัสดุก่อสร้างนะครับ นอกจากอาคารสตงแล้วพี่น้องประชาชนครับ วันนี้เรามีอีกหน่วยงานราชการหนึ่ง เนาะ อันนี้เป็น เรื่องที่ ผมกำลังประสานกับสสราชนกสสพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องของการทุจริตประกันสังคม มูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านบาท ที่มีนายชัยทัศน์ ยังไม่เปิดนามสกุลแล้วกัน